สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวย อีกแล้วนะครับ รถบ้านมือสอง เชฟโรเลตนะครับ ตาสองชั้นสภาพสวยมากนะครับ เดิมเดิมโรงงาน ภายในสะอาดห้องเครื่องเดิมเดิมโรงงานเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องคอมแล้วนะครับ ไม่ใช่เครื่อง ปั๊มสายนะครับ สภาพพร้อมใช้งานมากนะครับ คนที่ไม่ซีเรียสว่าหาอะไรนะครับ ใช้แทนกับอีซูซุได้นะครับ เกือบทุกชิ้นเลยนะครับ สภาพสวยมากราคาถูก เพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน บาทเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ รถไม่เคยตัดต่อไม่เคยจมน้ำไม่เคยอุบัติเหตุหนักนะครับ สภาพสวยมากช่วงล่างดีคัสซีสวยนะครับ ตัวถังไม่มีผุเลยนะครับ พร้อมเอาไปใช้งานเอกสารพร้อมโอนนะครับ หรือพี่ๆท่านใดกำลังมองหารถรุ่นอะไรไว้ใช้งานลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ขอบคุณครับ